นี่ถ้าเกิดว่านอนไปเลยไม่มีใครปลุกนี่สงสัยหลับไปถึงเช้าสบายเลยอย่างเงี้ยเราได้แบบว่ามีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เหมือนว่าเรานิ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
และสิ่งที่คุณฌานรู้สึกกับโปรแกรมนี้เป็นจริงหรือไม่ แอดมินขอตอบว่าจริงค่ะ เพราะโปรแกรม เอช บี โอ ที สามารถเพิ่มออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้มากกว่าปกติถึง สิบ เท่า กระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่อักเสบหรือเสียหายเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ทำงานดีขึ้น เพิ่มการไหลเวียนของเลือดและออกซิเจน ไปยังสมอง และช่วยเรื่องสมาธิความจำและอารมณ์ ทำให้เราหลับลึกขึ้นหรือฟื้นตัวเร็ว หลังจากการออกกำลังกายหรือทำงานหนัก หรือช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกายได้ค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะกับคนที่ทำงานหนักนอนไม่หลับต้องการฟื้นตัวเร็วหลังการผ่าตัดหรือศัลยกรรม คนที่เป็นภูมิแพ้เครียดง่าย หรือนักกีฬาที่ต้องการ Recovery แบบล้ำลึก หรือคนที่ต้องการเสริมสมาธิความจำและปรับอารมณ์ให้สมดุลค่ะ
แล้วก็อยากเรียนเชิญทุกคนนะครับที่ได้ฟังมานะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมาะกับตัวเองด้วยนะทุกเพศทุกวัยนะฮะก็ลองศึกษาเออกับทาง เอส แอล ซี และผู้เชี่ยวชาญดูนะเออคุณหมอนะฮะว่าอะไรฮะเหมาะที่จะใช้เครื่องนี้ด้วยหรือเปล่านะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะก็อยากใช่นะลดราคาด้วยเนาะ